เรื่องนี้เป็นเรื่องนานมาแล้ว และผมได้ฟังมาจากญาติอีกที เรื่องมีอยู่ว่า น้าสาวกับน้องชายของเขาได้ไปเช่าบ้านอยู่กันสองคน บ้านอยู่ในซอยหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ ขอสงวนชื่อซอย เป็นบ้านไม้สองชั้น ไม่กว้างเท่าไหร่ มีห้องเดียวอยู่ข้างบน เพราะข้างบนหลังจากขึ้นบันไดก็เป็นห้องเลย และบนบ้านมีหน้าต่างอยู่หนึ่งบาน ส่วนข้างล่างก็โล่ง และบ้านก็มีรั้วกั้นระหว่างบ้านด้วย เสียตรงบ้านเก่าไปหน่อย แต่ก็พออยู่ได้ และบ้านหลังที่อยู่นี้อยู่สุดซอย แต่ดีที่ซอยไม่ได้ลึกเท่าไหร่ พอสุดซอยแล้วก็จะมีกำแพงสูงเท่าบ้านชั้นเดียว เป็นการแบ่งเขตของซอยนั้นๆ แต่มีบ้านอีกหนึ่งหลังที่อยู่หลังกำแพงนั่น เป็นบ้านไม้สองชั้นเหมือนกัน ถ้ามองออกไปข้างนอกหน้าต่างชั้นบนแล้ว หน้าต่างของบ้านทั้งสองจะตรงกันพอดิบพอดี ด้านหลังของกำแพงนอกจากบ้านหลังนั้นแล้ว ก็ไม่เห็นว่าจะมีบ้านหลังอื่นๆ ตั้งอยู่ คงจะเป็นพื้นที่หรือที่ดินของบ้านหลังนั้นเองละมั้ง และสภาพบ้านและพื้นที่รอบๆ บ้านรกมากๆ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย ย้ายเข้ามาก็เก็บกวาดข้าวของสัมภาระ จัดเก็บข้าวของกันตั้งแต่เช้าจนถึงเวลาประมาณ 6 โมงเย็น น้าสาวก็ให้น้องชายเก็บของตัวเองอยู่ข้างล่าง เพราะน้องนอนข้างล่าง ส่วนตัวน้าสาวเองขึ้นไปเก็บของข้างบน ก็จะนอนกันคนละชั้น พอขึ้นมาข้างบนก็อดไม่ได้ที่จะมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง ซึ่งหน้าต่างตรงกันกับบ้านที่อยู่หลังกำแพงนั่น บ้านระยะห่างกันเพียง 6 เมตร มองแป๊บหนึ่งก็เก็บของต่อ และน้าสาวจัดที่นอนของตัวเองให้ตรงกันกับหน้าต่าง แต่ไม่ได้ชิดกับหน้าต่าง ปูที่นอนห่างออกจากหน้าต่างประมาณเมตรครึ่ง พูดง่ายๆ ก็นอนกลางห้องนั่นแหละ เพราะลมจะได้โกรกพอดี ระหว่างเก็บของอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงดังมาจากทางหน้าต่างว่า ใครน่ะ ใครเอ่ย ฮิฮิ น้าสาวก็เลยหันมองตามเสียงไปทางหน้าต่าง เห็นผู้หญิงแก่อายุน่าจะประมาณ 60 ปี ยืนอยู่ที่หน้าต่างบ้านหลังนั้น เอียงศีรษะไปมาช้าๆ ยิ้มปากกว้าง ดูน่าขนลุก มองมาที่น้าสาว แล้วพูดเสียงดังว่า ใครเอ่ย ฮิฮิ อยู่อย่างนั้น ถึงจะรู้สึกขนลุก แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก น้าสาวก็เลยยิ้มให้ แล้วตอบไปว่า หนูเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่นะจ๊ะยาย ยายคนนั้นไม่ตอบอะไร ได้แต่ยืนยิ้มปากกว้าง เอียงหัวไปมา น้าสาวมีความรู้สึกว่า ยิ่งมองยายแก่ก็ยิ่งรู้สึกขนลุก ก็เลยไม่มองแล้วทำงานของตัวเองต่อ แต่น้าสาวไม่ได้คิดอะไรไปถึงเรื่องของผีสางเลย จนถึงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม น้าสาวก็อาบน้ำ กินข้าว แล้วก็เตรียมตัวนอน พอดีคืนนั้นอากาศค่อนข้างหนาว น้าสาวก็เลยปิดหน้าต่างนอน จนเวลาล่วงมาประมาณตี 3 กว่าๆ ก็มีเสียงเคาะหน้าต่าง ก๊อก ก๊อก น้าสาวจึงงัวเงียลืมตามองนาฬิกา ยังไม่ทันคิดอะไร แล้วก็เผลอหลับต่อเพราะความเพลียที่ย้ายข้าวของและจัดบ้านมาเกือบทั้งวัน พอตื่นขึ้นก็นึกขึ้นได้ แล้วก็มานั่งสงสัย ใครมาเคาะหน้าต่าง แต่นี่มันชั้น 2 นะ และก็ไม่มีที่ให้ปีนด้วย ก็เลยลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่าง แล้วคิดไปเองต่อว่า คงจะเป็นกิ่งไม้ที่ลมพัดมากระทบกับหน้าต่างละมั้ง แล้วก็ไปทำธุระส่วนตัว อาบน้ำอาบท่า ทำกับข้าวกิน พอเสร็จแล้วก็จะได้จัดข้าวของที่เหลือต่อ เพราะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางนัก ระหว่างกำลังกินข้าวกันอยู่กับน้องชาย ตอนนั้นประมาณ 10 โมงเช้าได้ ก็ได้ยินเสียงเคาะหน้าต่างอีก คราวนี้ดังมาก จึงได้รีบวิ่งขึ้นไปดู น้องชายก็วิ่งตามไปติดๆ แต่พอขึ้นไปดูก็ไม่เห็นมีอะไร แล้วก็เริ่มหงุดหงิด น้องชายเลยถามว่า เสียงอะไรเหรอ น้าสาวก็ตอบว่า เสียงกิ่งไม้ที่ลมพัดมาโดนหน้าต่างนะสิ เดี๋ยวทำอะไรเสร็จแล้วปีนไปตัดให้ทีนะ รู้สึกจะหงุดหงิดกับไอ้ต้นไม้บ้านั้นมันแล้ว หนวกหูด้วย เมื่อคืนก็สะดุ้งไปทีนึงแล้ว น้าสาวบ่นไปก็ทำหน้าบึ้งตึงใส่อารมณ์ไปด้วย แล้วพอดีน้องชายก็หันมองนอกหน้าต่าง มองไปทางบ้านหลังนั้น แล้วบอกว่า บ้านนั้นโคตรเก่าเลย รกชะมัด ตั้งอยู่หลังเดียวโดเดเนาะ สงสัยจะไม่มีคนอยู่ซะละมั้งน่ะ น้าสาวก็เลยรีบตอบว่า ไม่มีอะไรล่ะ เมื่อวานเย็นเขายังมายืนยิ้มให้เลย เป็นผู้หญิงแก่น่ะ น้องชายเลยแซวต่ออย่างไม่คิดอะไรว่า ฮี ระวังนะ คนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฮ่าฮ่า แล้วก็รีบวิ่งลงข้างล่างไป ปล่อยให้น้าสาวอยู่ข้างบนต่อ แต่น้าสาวไม่ได้คิดอะไรกับคำพูดแซวของน้องชายหรอก เพราะผีที่ไหนโผล่มาตอนยังไม่มืดล่ะ และฉับพลันก็ได้ยินเสียงยายแก่คนนั้นอีก ว่า ใครน่ะ ใครเอ่ย ฮิฮิ น้าสาวสะดุ้งตกใจ แต่ก็หันไปมองเห็นยายอยู่ตรงหน้าต่างบ้านนั้น และกำลังยื่นตัวชะโงกหัวออกมาจากหน้าต่างบ้านของแก มองไปแล้วหวาดเสียว กลัวว่ายายแก่จะตกลงมาจากหน้าต่าง แล้วแกก็ยิ้มชวนขนหัวลุกเหมือนเมื่อวานด้วย น้าสาวก็เลยยิ้มให้เหมือนเดิม ทั้งที่ในใจรู้สึกแปลกๆ ไม่ค่อยอยากจะมองแกสักเท่าไหร่เลย แต่ตาเจ้ากรรมก็ไม่ยอมละไปจากหน้าของยายแก่สักที แล้วก็พูดกับยายแก่ด้วยความเป็นห่วงจริงๆ ว่า ยาย อย่ายื่นตัวออกมาสิ เดี๋ยวก็ตกลงไปหรอก พอพูดจบ ยายแก่หัวเราะดังลั่นเสียงแหลมปรี๊ดแสบแก้วหู และขนก็ลุกพรึบไปหมด ฮิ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 
ส่วนน้องชายได้ยินเสียงของน้าสาว ก็รีบวิ่งขึ้นมาหา แล้วถามว่า ตะโกนอะไรเสียงดังเชียว เป็นอะไรเหรอ น้าสาวก็เลยรีบชี้ไปที่ยาย แต่สายตามองไปที่น้องชาย และตอนนี้ยายแกก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ว่า ก็ยายคนนั้นน่ะสิ แกเล่นยื่นตัวออกมาจากหน้าต่าง กลัวแกจะตกลงมา พอพูดจบก็หันไปจะมองยายคนนั้น แล้วก็พูดต่อว่า อ้าว ยายไปไหนล่ะ คงเข้าบ้านไปแล้วล่ะ พอฟังน้าสาวพูดจบ น้องชายหน้าฉงน แล้วมองไปที่หน้าต่างบานนั้น แล้วพูดว่า ผมว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย รู้สึกยังไงก็ไม่รู้ แปลกๆ บ้านก็น่ากลัว น้าสาวยิ้มแล้วพูดกับน้องชายว่า บ้านะ ไม่มีอะไรหรอกน่า นี่มันตอนเช้านะยะ แล้วไปยุ่งอะไรกับเขาได้ไง กำแพงก็กั้นอยู่นั่นไง ไม่เห็นเหรอ แล้วก็พากันทำนู่นทำนี่จนมืด ก็เตรียมตัวเข้านอน คืนนี้น้าสาวนอนเปิดหน้าต่าง เพราะไม่ค่อยหนาวเหมือนเมื่อคืน นอนไปได้สักประมาณตี 3 กว่าๆ ลืมสลือเหมือนฝันมากกว่าว่า ยายแก่ปีนจะเข้ามาทางหน้าต่าง แกยิ้ม และตาแกก็ลึกเหมือนมันผลุบเข้าไปอยู่ในเบ้า ผิวแห้งซีดเชียว สีออกเขียวๆ คล้ำๆ เหมือนเนื้อเน่า และที่สำคัญเหม็นเน่าตลบอบอวนไปทั่วห้อง แต่แกเข้ามาในเขตบ้าน พ้นหน้าต่างเข้ามาได้แค่ก้าวเดียว แกก็ก้าวเข้ามามากกว่านั้นไม่ได้แล้ว โชคดีของน้าสาวที่ปูที่นอนห่างจากหน้าต่าง ผีตนนั้นจึงเอื้อมไปไม่ถึง เมื่อรู้ว่าเดินไปอีกก้าวก็ไม่ได้ ยายแก่ก็พยายามที่จะยื่นแขนสุดตัวแก เพื่อที่จะมาจับตัวน้าสาว หน้าตาจากยิ้มก็เริ่มจะบึ้งเหมือนโมโห ว่าเข้ามาจับตัวของน้าสาวไม่ได้สักที ยิ่งแกพยายามจะยื่นตัว ยื่นมือไปที่น้าสาวอยู่เท่าไหร่ หน้าตาของแกก็เริ่มบึ้งตึงขึ้นเท่านั้น และจากบึ้งก็เปลี่ยนเป็นหน้าตาบูดเบี้ยวผิดรูปมากขึ้นทุกทีแทน ส่วนน้าสาวระหว่างที่นอนอยู่นั่น ก็มีความรู้สึกอึดอัด หายใจไม่ค่อยคล่อง แต่ก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาเต็มที่ และไม่รู้ทำไมถึงไม่สะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็เลยได้แต่นอนทรมานหายใจหอบอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานานมากๆ จนเกือบรุ่งเช้า และยายแก่ซึ่งตอนนี้ยืนเฉยๆ แล้วไม่พยายามที่จะยื่นตัว ยื่นมือมาที่ตัวของน้าสาวแล้ว แกก็ได้แต่ยืน หน้าตาบึ้งตึงเหมือนโมโหอย่างมากอยู่อย่างนั้น พลางครางเสียงดัง อือ อือ ปากของยายแก่คนนั้นเบี้ยวและขยับไปมาตลอดเวลา ไม่เคยเห็นอะไรที่น่าเกลียด น่ากลัว และน่าขยะแขยงแบบนี้มาก่อน จนถึง 6 โมงเช้า น้าสาวสะดุ้งเฮือกขึ้นอย่างแรง แล้วนั่งหอบเหมือนคนที่จะขาดอากาศหายใจ เป็นเพราะทรมานมาตั้งแต่ที่สลึมสลือเหมือนฝันที่ยายแก่พยายามจะจับตัวน้าสาว นั่งหอบไปพร้อมกันกับตัวสั่นตลอดเวลา ลุกไม่ขึ้นอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมง ถึงจะเริ่มมีสติ แล้วนั่งคิดทบทวนว่าทำไมความฝันถึงได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ แล้วทำไมถึงรู้สึกกลัวสิ่งที่เห็นในฝันได้ขนาดนั้นล่ะ แต่น้าสาวก็ยังไม่คิดว่ายายแก่คนนั้นเป็นผีจริงๆ ถึงแม้ตอนนี้ในใจรู้สึกกลัวอย่างมากก็ตาม มองไปนอกหน้าต่าง แสงแดดส่องสว่างจ้าทำให้ลดความกลัวลงไปได้ ก็เลยลุกเพื่อทำธุระส่วนตัวด้านล่าง ทำนู่นทำนี่เพลินไปเรื่อย ก็เกือบลืมเรื่องฝันน่ากลัวไปได้ พอเสร็จก็เกือบเที่ยงพอดี นั่งพักสักพักก็นึกถึงเรื่องฝันเมื่อคืนขึ้นมาอีกจนได้ พอนึกแล้วเห็นภาพยายแก่แกกำลังพยายามจะจับตัวน้า ขนก็ลุกพรึบขึ้นทั่วเลย ไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลย แล้วก็มองขึ้นไปข้างบนบ้าน สูดหายใจเข้าซะลึก แถมใจเต้นตึกตัก ตึกตักไม่เป็นจังหวะ ความกลัวเริ่มถาโถมเข้ามาอย่างไม่มีผลสักเท่าไหร่ แล้วก็คิดในใจว่า นี่เรากลัวยายแก่คนนั้นเหรอ ยายแก่ก็แค่คนแก่ และเมื่อคืนก็แค่ฝัน ถึงจะเป็นฝันที่ไม่ค่อยจะดีก็เถอะ เราอาจจะมองแกมากไป ก็เลยเก็บเอามาฝันบ้าแบบนั้นเองละมั้ง ปลอบใจตัวเองเสร็จก็ตัดใจเดินขึ้นไปข้างบน ค่อยๆย่องเดินทีละก้าวทีละก้าว ถึงจะไม่คิดว่าเป็นผีก็เถอะ แต่ทำไมไม่รู้ รู้สึกหวาดหวาดหวั่นหวั่นในใจพิกล พอถึงชั้นบน มองกวาดสายตาจนทั่วห้อง ไม่มีอะไรผิดปกติ ก็โล่งใจจนบอกไม่ถูก แล้วคิดเข้าข้างตัวเองต่อว่า เห็นไหม คิดไปเองจริงๆด้วย เฮ้อ พอสบายใจขึ้น ก็เลยโทรนัดกับเพื่อนไปหาซื้อของกัน กว่าจะกลับมาถึงบ้านก็ปาเป็น 3 ทุ่มกว่าๆแล้ว กลับมาก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวจะนอน ปูที่นอนเรียบร้อย แต่รู้สึกร้อนๆ มองไปทางหน้าต่าง ชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง ก็ตัดสินใจลุกขึ้นไปเพื่อเปิดหน้าต่าง ฉับพลันก็เกิดความรู้สึกทั้งกลัว ทั้งตกใจแทบสิ้นสติ เพราะยายแก่คนนั้นอยู่ด้านนอกหน้าต่าง อีกมือเกาะขอบหน้าต่าง อีกมือจับข้อมือของน้าสาวไว้แน่น กำลังตะเกียกตะกาย ขาของยายแก่กำลังเคลื่อมขอบหน้าต่างเพื่อปีนเข้ามา หน้าตาของยายผีร้ายตนนั้น ช่างน่าเกลียด น่ากลัวเหลือเกินในความคิดของน้าสาวตอนนั้น ยายผีร้ายกำลังยิ้ม ปากแกฉีกออกไปถึงหู แล้วน้ำเลือดข้นๆกำลังเยิ้นทะลักออกจากปาก ตาลึกบุ๋มลงไปจนเหมือนหลุมดำๆ มือที่จับข้อมือน้าอยู่ก็แห้งกรัน จนเห็นรูปร่างของกระดูก น้าสาวณตอนนั้นความรู้สึกเหมือนคนบ้า แกอ้าปากหวอ น้ำลายเยิ้มไหล ร้องไม่ออก ได้แต่สะอื้นด้วยความกลัวสุดขีด เนื้อตัวสั่นเทา หมดเรี่ยวแรง และเหมือนโดนมนต์สะกด เพราะน้าสาวจ้องหน้ายายผีอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมละสายตา ทั้งที่กลัวสุดขีด และยายแก่ผีก็เริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนได้เข้ามาอยู่ในเขตบ้าน แต่ยังอยู่ตรงหน้าต่าง พอตัวมันเข้ามาได้หมด มันก็หัวเราะเสียงแหลมปรี๊ดปรี๊ด พลางเอียงหัวไปมาอย่างน่าขนลุก แล้วพูดว่า ใครนะ ใครเอ่ย เสี้ยววินาทีที่น้าสาวรวบรวมความกล้า ร้องออกมาสุดเสียง พร้อมสะบัดมือไปมาอย่างแรง เพราะตอนนั้นคิดอยู่อย่างเดียวว่า ไม่อยากอยู่ตรงนี้ ไม่อยากเจออะไรที่น่ากลัวน่าขยะแขยงแบบนี้อีกแล้ว ไม่เอาแล้ว ตะโกนร้องจนสุดเสียง ช่วยด้วย ช่วยด้วย พร้อมกับดิ้นรนสุดแรง เพื่อให้หลุดพ้นจากเงื้อมมือยายผีร้ายนี้ แต่เหมือนยิ่งดิ้นก็ยิ่งแน่น แล้วผีร้ายก็ยิ่งหัวเราะชอบใจ จนในที่สุดน้าสาวก็เริ่มหมดแรง เริ่มล้า พอผีร้ายมันรู้ว่าน้าสาวล้า คราวนี้มันเริ่มดึงน้าสาวลงไปทางหน้าต่าง ทางเดียวกับที่มันมา แต่น้าสาวไม่ยอม และฝืนขืนตัวเองอีกครั้ง และก่อนที่มันจะดึงเอาตัวของน้าสาวไปอยู่ด้วย แวบหนึ่งที่น้าสาวนึกขึ้นมาได้ เพราะปกติแล้วน้าสาวจะพกสร้อยพระไว้ในกระเป๋าสะพาย แต่ไม่ได้แขวนไว้กับคอเพราะอากาศร้อน พลันน้าสาวก็หันมองไปทางกระเป๋า และพยายามที่จะเอื้อมมืออีกข้างที่ไม่ได้ถูกผีร้ายนั้นจับ น้าสาวเริ่มเจ็บมือข้างที่ถูกจับ เพราะพยายามขืนและดิ้นน้ำตาเริ่มพร่ำพรางพลูขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งกลัว ทั้งท้อว่าทำไมจะต้องเจอเรื่องร้ายแบบนี้ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ ทั้งเอื้อม ทั้งเกาะเกี่ยว จนข้าวของที่อยู่รอบข้างหล่นกระจัดกระจายไป แต่แล้วโชคก็เข้าข้าง เมื่อน้าสาวเกี่ยวเอากระเป๋าเอาไว้ได้ รู้สึกโล่งใจจนบอกไม่ถูก ใช้ปากตัดสายกระเป๋าเอาไว้ แล้วมือก็คว้านหาพระ พอเจอสร้อยพระ น้าสาวเอาสายสร้อยคล้องผีร้ายในทันที พอสร้อยพระถูกคล้อง ผีร้ายก็ปล่อยมือน้าสาวในทันทีเช่นกัน พอหลุดจากเงื้อมมือผีร้ายได้ น้าสาวก็รีบถอยกรูจนมานั่งสุดอยู่ที่ผนังห้องอีกฝากห้อง เพราะอยากอยู่ให้ห่างจากมันมากที่สุด แล้วก็หมดแรงอยู่ตรงนั้น นั่งมองผีร้ายร้องโหยหวนด้วยความทรมาน ตอนนี้มือเท้าผีร้ายสั่นหงิกงอ ร้องกรี๊ด ก้องกังวานโหยหวนด้วยความเจ็บปวด แล้วก็หันมาทางน้าสาว สายตาดุดันเพราะความโกรธแค้น แค้นที่เอาตัวน้าสาวไปไม่ได้ แค้นที่น้าสาวทำแบบนี้กับมันไม่อาจรู้ ยิ่งร้องปากก็ยิ่งฉีกกว้างขึ้นจนเหมือนหลุมดำขนาดใหญ่อยู่กลางใบหน้า มือของมันลั่นอย่างแรง แต่ก็พยายามจะยื่นออกมา แล้วก็ชี้หน้าน้าสาว แล้วก็ร้องกรี๊ด กรี๊ดอยู่แบบนั้น จนในที่สุด ตัวทั้งตัวของมันก็เริ่มจางลง จนเริ่มดูเหมือนหมอกบางลง แล้วมันก็ร้อง ร้องอยู่แบบนั้น จนมันสลายตัวไปในที่สุด และสร้อยพระของน้าสาวก็หล่นตุบที่พื้นตรงนั้น จบสิ้นสักที น้าสาวคิด แล้วปล่อยโฮสุดเสียง นั่งร้องไห้กับความโชคร้ายที่เจอแบบนี้ กับความโชคดีที่รอดมาได้ ไม่ได้กลายเป็นเหยื่อของผีร้ายนั่นต่อไป นั่งร้องจนแทบจะหมดแรง จนอีกชั่วโมงให้หลัง น้องชายก็กลับมา พอเห็นสภาพของน้าก็ตกใจ และน้าก็เล่าให้น้องชายฟังทั้งน้ำตาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และก็โทรเรียกญาติที่อยู่ไม่ไกลกันมากนัก มาช่วยขนข้าวของและย้ายออกไปทันทีในคืนนั้น และไม่คิดจะย้อนกลับมาที่บ้านนั้นอีกเลย และก็ไม่ได้ข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับบ้านนั้นอีกต่อไป จนปัจจุบันน้าสาวก็ยังมีอาการผวาอยู่ตลอด หวาดระแวงในสิ่งรอบตัวในบางครั้ง จนญาติพี่น้องและน้องชายให้อยู่บ้านเฉยๆ เพราะความเป็นห่วง เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ ถึงเธอจะรอดมาได้ แต่เธอก็ใช้ชีวิตอย่างปกติไม่ได้ ยังไงก็ขออย่าให้มีคนโชคร้ายอย่างเธออีกเลย